คลิปนี้มีแต่สีเขียวของใบข้าวมาให้พี่น้องเบิ่งเด้อพี่น้อง ฮอดละเด้ฤดูกาลข้าวสิตั้งท้องแล้วพี่น้อง สิเข้าหน้าหนาว ยายธรก็สิมาเตรียมหว่านปุ๋ยรับรวงข้าว ข้าวดอเนาะพี่น้องเนาะ หลายคนถามมาว่ายายธรใส่ปุ๋ยสูตรใด สิบอกเลยพี่น้อง ยายธรใส่ปุ๋ยตรากระต่ายสูตร 15 15 บวกกับปุ๋ยตรากระต่าย 46 00 ในอัตรา 2 ต่อ 1 นะคะ ยูเรีย 1 15 15 2 เนาะค่ะเนาะ ที่มาหว่านปุ๋ยมื้อนี้ก็สิเป็นข้าวเหนียวอีเตี้ยแดงเล้าแตก ข้าวเหนียวไก่น้อยพันธุ์สีทอง สองสายพันธุ์เด้อพี่น้องเด้อ มีอีกสายพันธุ์หนึ่งก็สิเป็นข้าวเหนียวอีเตี้ยลาวพี่น้อง เพราะว่าสามสายพันธุ์นี่เป็นข้าวดอเบิดเลย พี่น้องก็สิเห็นสีเขียวอย่างเดียวเด้อค่ะเด้อ คลิปนี้นะพี่น้องคะนี่นะ ข้าวตอนนี้กำลังสิเริ่มตั้งท้องอ่อนๆ ค่ะ เราก็ถึงเวลามันก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง ว่าพื้นข้าวดอก็สิอยู่ที่ประมาณวันที่ 2 ที่ 3 กันยาถึงวันที่ 10 กันยาเนี่ย เฮาก็มาหว่านรับรวงรับหมากได้เนาะค่ะเนาะ แต่ว่าคันเป็นข้าวใหญ่เนี่ย เฮาก็สิอยู่ที่ประมาณกลางเดือน กลางเดือนกันยาถึงวันที่ 20 กันยา อย่าเกินนะคะ ถ้าเป็นข้าวใหญ่อย่างข้าว กข 6 ข้าวเหนียวกีบเดียวจั่งซั้นนะคะพี่น้อง ซึ่งตอนนี้ยายธรสิหว่านอยู่สองท่ง นาโคกท่งหนึ่ง แล้วก็เลาะหลังบ้าน หลังบ้านเหลือจากน้ำท่วมน่ะนะพี่น้องเนี่ย ข้าวเหนียวไก่น้อยของยายธรก็คืองาม แต่ว่ามีเทคนิคอย่างหนึ่งเด้อพี่น้อง คันเฮาสังเกตเบิ่งใบข้าวค่ะ ข้าวยังเขียวดีอยู่นี่พี่น้อง บ่ต้องใส่ยูเรียก็ได้เด้อ ใส่แต่ 15 15 15 สามโตเลยก็ได้ แต่ว่ายายธรก็ผสมเข้าไปนิดนึง เบิ่งใบข้าว ลักษณะใบข้าวของเฮา มันเป็นช่วงหน้าปีมันก็ประมาณนี้ล่ะค่ะพี่น้อง ลางคนก็แบบว่า นับมื้อนับเว็นบ่ ยายธรบ่นับ ยายธรไปเบิ่งที่ต้นข้าวว่า โอ้ ส่ำนี้แหละว่าเพิ่นก็หว่านข้าวดอ เบิ่งแหน่พี่น้อง เขียวงามสบายตาค่ะพี่น้อง ข้างล่างนี่ก็สิเป็นข้าวเหนียวกีบเดียว ยายธรยังบ่ทันได้หว่านปุ๋ยเด้อค่ะเด้อ ยายธรก็หว่านแต่ข้าวดอ ซึ่งข้าวอีเตี้ยแดงเล้าแตก ข้าวอีเตี้ยลาว และข้าวไก่น้อยพันธุ์สีทองค่ะ ที่ยายธรหว่าน หว่านสองคนกับพ่อใหญ่ ยายธรก็เอามือหว่านล่ะค่ะพี่น้อง จนว่าค่ำ ขอบคุณทุกคนถ้าติดตามเบิ่งรวงข้าวแหน่เด้อค่ะเด้อ ทั้งสามสายพันธุ์ค่ะ